สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อีสานบ้านๆ จะพาเพื่อนๆมาชมสวนผัก สวนผักในบ้านผักหลังเล็กๆนะคะ พามาชมวันนี้ผักกวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะอันนี้รอบที่สองนะคะ รอบแรกเราทำการเก็บขายไปเรียบร้อยค่ะ อันนี้รอบสองเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นต้นพริก super hot นะคะ เพาะไว้ตั้งแต่เดือนธันวา แล้วเผอิญกลับไทยช่วงปลายมกราแต่เราเพาะทิ้งไว้แล้วเราไม่ได้แยกไม่ได้ย้ายเขาเนาะค่ะ ไม่ได้ย้ายต้นกล้า มันเลยทำให้การเจริญเติบโตของเขาช้าไป มันเลยกลายเป็นต้นพริกที่แคระนะคะ อันนี้คือมะเขือเทศเชอรี่สีเหลืองจ้ามะเขือเทศเชอรี่สีเหลือง อันนู้นสีแดง ฝั่งนู้นก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะคะ ที่เห็นเหลืองๆนั่นน่ะคือ พอดีปีนี้อากาศทางเราอยู่เนี่ย ไม่เจอแดดมาในระยะเวลาเดือนเกือบเดือนเดือนกว่าเลยค่ะ เกือบ2เดือนได้ เกือบเกือบจะ2เดือนได้นะคะ มันเลยทำให้ถั่วฝักยาวของเราเหลืองและไม่โต เรามารอลุ้นกันนะคะว่าปีนี้เราจะได้กินถั่วไหม และนี่ภูมิใจเสนอมากเลยค่ะ อันนี้เป็นต้นพริกที่ร้านของที่นี่นะคะ ของที่นอร์เวย์ที่ร้านเขาเพาะขายนะคะ แล้วเราเลยซื้อมาเป็นจำนวน8ต้น ช่วงนั้นที่เขาขายคือต้นละ50 50หรือ69จำไม่ได้ แต่ช่วงนั้นมันอยู่ที่เราซื้อได้ช่วงนั้นเขาลดราคาค่ะ ลดราคาลดเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็เลยซื้อตีทิ้งๆไปซื้อได้ต้นละ50ปกติต้นละ69จำได้แล้วค่ะ ปกติต้นละ69นะคะ แต่ตอนที่เราซื้อมาต้นเขาไม่ได้โตแบบนี้นะคะ ต้นเขาจะเล็ก พอเรามาปลูกก็โอเคอยู่ค่ะ ซึ่ง เขาดูสวยมาก สวยและยาว แต่เราไม่รู้ว่าความเผ็ดเขาอะ ความเผ็ดเขาจะเผ็ดมากไหม แต่ที่เขาเขียนไว้คือเผ็ดมีเดียมนะคะ คือปานกลาง คือเผ็ดน้อยน่าจะสองระดับสองได้ค่ะ มีเดียม สวยงามมากเลยค่ะ ดูสิคะ เขาแตกได้สวยมากเลย ชอบมากค่ะ ชอบมากเลย พริกพันธุ์นี้ ทั้งยาวแล้วก็ ทั้งยาวใหญ่สวยมากค่ะ สวยจริงๆ แล้วเรามาดูว่าเขาจะเผ็ดมากแค่ไหนเนาะแต่ถ้าเขาเผ็ดไม่มากก็จะไม่ปลูกนะคะ ปีต่อไปก็จะไม่ปลูก เพราะว่า คนไทยเราชอบเผ็ดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ Super Hot ค่ะ Super Hot เหมือนกันนะคะ ซึ่งเพาะไว้ทั้งหมดรวมแล้ว 11 กระถางนะคะ มีทั้งต้นใหญ่และเล็ก ปะปนกันไปนะคะ ทั้งใหญ่แล้วก็เล็ก อันนี้เล็กสุดเลย ช่วงที่ไม่มีแดดเดือนกว่าๆต้นนี้เหลืองมากค่ะ เหลืองสุดๆ เหลืองจริงๆค่ะ เหลืองมากเลย จนท้อคิดว่าปีนี้ไม่ได้กินละมั้งพริก สงสัย พริกจะไม่โตละปีนี้ แต่พอเขาเริ่มมีแดดได้5 วันแค่นั้นเองนะคะ รู้สึกใจชื้นขึ้นมาหน่อยนึง รู้สึกชื่นใจใจชื้นขึ้นมาที่ว่าเขารอดเขาไม่ตายเนาะค่ะเนาะ แล้วนี่ค่ะ อันนี้เป็นแตงกวา อันนี้แตงกวานะคะที่เราเสียงเด็กนะคะ เสียงเด็กตะโกน อันนี้เป็นแตงกวาที่เราทำการเพาะใหม่ได้10 วันค่ะ เพิ่งจะเอามาลงคลุถัง เพิ่งจะลงคลุถังวันนี้นะคะ 12 ต้น อันนี้รอบที่3 ฝั่งนู้นเป็นรอบที่2 12 ต้นเหลืออยู่5ต้นค่ะ เพราะถือว่ารอดปาฏิหาริย์นะคะ เพราะช่วงนั้นไม่มีแดดเลย แล้วทำให้ต้นแตงกวาของเราเปื่อยแล้วก็ตายไปนั่นเองค่ะ และนี่ก็ แตงกวาค่ะเอ้ยแตงกวา แตงโมค่ะ อันนี้แตงโม เอาลงวันนี้นะคะ ลงวันนี้เหมือนกัน ทำการลงวันนี้เหมือนกัน ตอนแรกว่าจะปลูกต้น ไอ้หลุมละหนึ่งต้น หรือหลุมละสองต้น แต่ด้วยความเสียดายค่ะ ด้วยความเสียดายเนาะไม่อยากเด็ดทิ้งก็เลยลองลองปลูกทิ้งดู ว่าเขาจะโตได้ขนาดไหนเนาะ ลองลองปลูกดู ถ้าเขาโตได้กินก็สุดยอดมากค่ะ ปีหน้าจะปลูกใหม่ แล้วนี่ก็ กวางตุ้งอีกฝั่งนี้นะคะ กวางตุ้งฮ่องเต้ กวางตุ้งฮ่องเต้เหมือนกันค่ะ ย้ายได้หนึ่งอาทิตย์แล้วหนึ่งอาทิตย์นะแค่นี้เองนะคะ ต้นเขา และนี่ก็ อันนี้ก็เพิ่งย้ายวันนี้เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นโหระพา โหระพานะคะ ย้ายวันนี้เหมือนกันค่ะ แล้วเรามารอดูว่าเขาจะโตไหม เขาจะโตไหมเอ่ย ไปดูถั่วกันค่ะ นี่คือถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาว มารอลุ้นกันจะได้กินไหม บางอันเขาก็เพิ่งจะแตกยอดใหม่นะคะ เพิ่งจะแตกยอดใหม่ออกมา ให้เราชม เพิ่งจะแตกยอดใหม่ เรามารอลุ้นกันนะคะว่าเขาจะได้กินไหมปีนี้ค่ะ วันนี้ อิสานบ้านๆก็ขอตัว ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ